สวัสดีค่ะ โอ๊ยโอ๊ยอีหยังของหัว เบิ่งติล่ะ ตะออนซ่อน ยอดผักชะยานะคะผักชูรสนะคะ เพิ่นขึ้นยาวโพดค่ะ แถวนี้หกนะคะ แดดบ่ได้ส่องเข้ามาในสวนเลย ครูทิพย์ก็เลยหักค่ะ ส่วนหนึ่งก็หักปักชำลงหม่องนี้นะคะ หักแล้วก็เสียบลงหม่องนี้ เนื้อที่ครูทิพย์บ่หลายก็เลยบ่ได้ขยายไปหม่องอื่น ก็ให้อยู่ในภูมินี้นะคะ หลายค่ะ บัดที่นี่ เดี๋ยวนะคะจะ เบิ่งเนาะ นี่ค่ะครูทิพย์เอามาลงในภูมิหม่องนี้นะคะหักลงจากข้างบน ก็เอามาเสียบช่ำลงข้างล่าง เสียบแบบนี้แหละค่ะ เสียบลงไปเลย ดินกะเป็นใบไม้ใบบักขามนะคะ ใบบาแพรบารมี มากองทับถมอยู่นี่ก็เสียบลงไปแบบนี้นะคะ อีกส่วนหนึ่งก็เพิ่ม เพิ่มเข้าไปในตรงนี้ค่ะ เมื่อกี้นี้ครูทิพย์ตัดต้นยอดผักกระโดนนะคะกะลิใบกล้วย ต้นกล้วยแล้วก็ต้นพร้าวหลากพร้าวนะคะ แล้วก็มาแต่ง แต่งกิ่งต้นผักเมกอีกค่ะ อยู่ตรงนั้นเนาะก็เลยพ่อยมาเห็น ต้นไชยานี่ค่ะ กิ่งสูงจักสิเอาไปช่ำไว้ไสค่ะ แต่ก่อนจะไปหาหมองช่ำนะคะ อันดับแรก นี่จุดประสงค์ของครูทิพย์ในการเฮ็ดคลิปวิดีโอนี้ก็คือ จะมาเก็บดอกอัญชันค่ะบ่หลายแต่ก็บ่หน่อยเนาะค่ะเนาะครูทิพย์ก็ได้บักหน่วยบักกูดมาและราคาสามหน่วยนะคะ ตอนที่เขาไปนี่ค่ะ ก็จะเก็บเอานะคะ จะเอาไปเฮ็ดน้ำมักดอกอัญชันค่ะ อันนี้เพิ่นบานเมื่อวานนะคะก็ยังใส่ได้ จะเก็บเอาให้หมดเลยร่วงลงพื้นก็จะเก็บเอานะคะ ถือกระถาดหนีบแอวมาพร้อม <laughs> ได้ยอดผักกระโดนนี่ค่ะ สวยๆเนาะ สวยๆ บ่สูงนะคะ เพราะว่าครูทิพย์หักหักกิ่งลงมาโน้มมาทางนี้นะคะ ตอนแรกก็คือหักกิ่งออกจากต้นทุเรียนนะคะ แต่โอ้ยแต่เสียดาย ทุเรียนนั่นถูกควายมดเฮ็ดควายกัดหากกัดหยังมันนะคะ ใบมันละร่วงตาย คือจะบ่ฟื้นหรอกค่ะ ครูทิพย์ละเสียดาย แต่บ่เป็นหยังดอกค่ะ ทุเรียนตายไปหมองหันกับพอดีดอกไอ้หน่วยบักมะม่วงหาวมะนาวโหก็จะเกิดขึ้นเนาะค่ะ แต่ก่อนยังคิดว่าสิหาวิธีเอาตัวอื่น เอาต้นไหล เอาต้นมะม่วงหาวมะนาวโห เอาต้นอื่นออกจากต้นทุเรียนนะคะ แต่ทุเรียนก็นี่ที่มีหลายท่านเพิ่นถามว่าใบแห้งดอกแห้งได้บ่ที่เพิ่นตากไว้ได้นะคะ ถ้าแห้งโดยการที่เราไปผึ่งแดดไปตากแดดนั่นเฮาก็เอามาแช่น้ำเนาะค่ะ แช่น้ำอุ่นๆจักหน่อยก็ได้ เพิ่นก็จะละลายสีไว้นะคะ พอเพิ่นนุ่มแล้วเราเอาไปบดน้ำใส่กันเลยก็ได้นะคะ นี่หน่วยดอกอัญชันเนาะค่ะ เอามาปลูกครั้งเดียว จากนั้นเขาก็จะเป็นหน่วยหล่นลงพื้นกับเป็นเบี้ยกากับเกิดวนไปวนมานะคะ เพียงแต่ว่าเขาจะย้ายหม่อง <laughs> เดี๋ยวก็ไปเป็นอยู่แถวต้นผักอีหุ่ม เดี๋ยวก็มาเป็นอยู่หม่องนี้นะคะ บางบางต้นกับครูทิพย์ก็ขุดหนีจิ้มหนีไปปลูกหม่องใหม่นะคะ แต่เป็นคนที่ยากแน่บ่มีเวลา ก็เลย แล้วแต่จะให้ไปเฟื่อยไปไสนี่ค่ะ ตอนนี้ก็เอาพอดีมาปลูกกับผักไทรเนาะค่ะ ผักไทรมันละแจมกันอยู่หม่องนี้นะคะ นี่ นี่ต้นต้นบักฮุงใหญ่ออกมาจากแถวท้ายรถเก๋งนะคะ เพิ่นเกิดขึ้นในกระถางมาปลูกกับกำลังใหญ่ค่ะ สองต้น จิ้มกันมาว่าจะบ่รอดนะคะ ก็รอดอยู่ นี่กับนี่นี่ต้นที่ครูทิพย์เอามาปลูกหม่องนี้นะคะ ต้นอัญชันให้เกิดอยู่กับต้นมะระขี้นกตรงนี้นะคะ มะระขี้นก แต่ว่าปัญหาอุปสรรคก็คือ มีมดนี่แหละค่ะเบิ่งมดหลาย เริ่มต้นกับลูกคาบขนมปังอะล่ะค่ะ มาซ่อนมาหยังแล้วกลายเป็นมดพุ่นไขว้มดเลยค่ะนี่ ขึ้นเครือบักทั่วครูทิพย์เนาะค่ะ ที่โรยขาวๆนี่ครูทิพย์เอาดีดีที่นะคะ มาโรยใส่ที่ละต้นทุเรียนครูทิพย์เลยตายไปเลยค่ะ ตายเลย แต่ก็มีต้นไม้ต้นนี้ <laughs> ปลูกแซมไปตะพึดตะพื้นนี่ค่ะ ต้นมะม่วงหาวมะนาวโหครูทิพย์ก็จะใหญ่ขึ้น แต่กี้มันอยู่ทางกันเด้ค่ะ ดึงเพิ่นหนีจากต้นทุเรียน สุดท้ายทุเรียนก็ตาย เขาคือสิสมน้ำหน้าครูทิพย์อยู่ค่ะ โอ้ย มีหมาแล่นอยู่ข้างนอก นี่ อันนี้ร่วงก็จะเก็บเอานะคะ เก็บเอาให้เบิด ไปเติมกันเนาะค่ะ เห็ดเทือละเอาเจาะพอดีหมักผมเทือหนึ่งนะคะ หมักหนึ่งครั้ง ครูทิพย์เอากิ่งมะขามค่ะ ตัดต้นมะขามตอนเก็บหน่วยมันน่ะนะคะ บ่แม่นตัดต้นตัดกิ่งใหญ่มาใหญ่มันน่ะนะคะ แต่ครูทิพย์ก็เอามาฝังลงตรงนี้ เอากิ่งมะขามมาฝังลงนะคะ เพื่อให้ต้นอัญชันนี่เลื้อยเกาะนะคะ นี่ เมื่อวานเพิ่นบานเบิดเด้ตัวนี้ มื้อนี้เพิ่นก็เหี่ยวเนาะค่ะ ครูทิพย์ก็จะเก็บเอา แห้งเหี่ยวก็จะเก็บเอา เอาไปเติมกันให้ได้หลายๆเนาะ สอดสายสายตาเข้าไปเบิด ลืมแนมกล่อง ครูทิพย์ละลืมซื้อต้นอันนี้นะคะ ออกดอกเหลืองๆงามๆ เคยเข้าไปดูใน ใน Google นั่นแหละค่ะ ว่าจะจำมาเว้าให้ฟังก็ลืม ตรงนี้ ต้นลีลาวดีมันขึ้นนะคะ ก็หักกิ่งเพิ่นลงมา หักกิ่งตัวนี้เพิ่นลงมานะคะ เพราะว่า เครืออัญชันเพิ่นขึ้นไปสูง นะคะ ครูทิพย์ไปเอาบักกรูดมาละค่ะ เอามะกรูดมาสามลูกนะคะ จะเอาไป ปาดต้ม ปั่นใส่กับดอกอัญชันเนาะค่ะ อันนี้มันอีหยังวะ เบิ่งดีๆ ยอดผักกระโดนค่ะ ถ้าขยันเนาะ เก็บเอายอดไชยานี่ค่ะ อ่อนๆได้ใหญ่ๆนี่นะคะ ผู้ลางคนเพิ่นก็ไปหั่น เพิ่นก็ไปอบ เพิ่นตากแดดไว้นะคะ ทำชา ทำเป็นใบชานะคะ ชาดอกไชยานี่นะคะ นี่ หรือคะน้าอเมริกันนี่นะคะ คะน้าเม็กซิกันนะคะ เยอะ ครูทิพย์เอาไปต้มหั่นลวกผัดใส่กับหมูกับหยังให้อ้ายก็ได้นะคะ แต่ว่า บ่มีวัตถุดิบคือหมูบ่มีนะคะ ช่วงนี้บ่ได้ซื้อหยังมาไว้ตู้เย็นเลยค่ะ ถ้าอยากกินก็ โทรให้ลูกสั่งเป็นกล่องมาไว้ให้นะคะ มีสิ่งหนึ่ง ที่ครูทิพย์ได้นะคะ ไปหักกิ่งต้นบักย่อมลงเมื่อกี้หลายหลายค่ะเดี๋ยวจะไปหักลงอีกเพราะว่ามันจะไปผ่านสายไฟเนาะ นี่ เก็บก่อนที่กระรอกจะเอานะคะทับทิมอาจจะบ่ในแก่คัก ทิพย์ก็เอา ทับทิม อ่าทับทิมก็อยู่นี่ ผักกระโดนนะคะเมื่อวานเก็บหน่อไม้ไปหน่อหนึ่งนะคะ และก็ได้นี่ค่ะ ทิพย์จะเอาไปทำ น้ำหมักผมดอกอัญชันนะคะ บ่ได้หลายค่ะได้ประมาณนี้เนาะ สวยอยู่นะคะอู้ มือจะมันขี้ลายแห้งนี่ค่ะ ก็ พอได้อยู่ค่ะ พร้อมกับ มะกรูดมะกรูดมะกรูด ใครมีมะกรูดไปแลกมะนาว ทับทิม พอได้กินอยู่ดอก <laughs> ค่ะพอดีเท่านี้เนาะค่ะขอให้ทุกคนทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตาม